วันนี้มีสอบชีวะนะ เรื่องระบบหายใจของมนุษย์อะมึงไปอ่านมายังเนี่ย
อ่านแล้ว หน้าห้าสิบเก้าใช่ไหม
อืมแมนอ่านยัง
มึงอ่านยังเนี่ย
ยังเลย Yo man ทำอะไรกันเนี่ยกูอ่านหนังสืออะไรไม่ต้องอ่านหรอกผมมีของดีให้นายใจเปล่าร้านนี้นะอยู่หลังนะไปด้วยกันไหมนี่อ่านหนังสืออะไรไร้สาระไปดีกว่าไปนาย
ไม่เป็นไร เราไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยแมน มึงเป็นไร
ฮะ
เป็นไร
รู้ไหมเนี่ยว่าสอบ
อ๋อสอบเหรอ
เหม่ออะไรเนี่ย
เหมืออะไรเนี่ย
หน้าหน้าไหนอ่ะหน้าไหน
อ่านอ่าน ห้าสิบเก้า
อ๋อ
Say no to Yaba เพราะชีวิตมีคุณค่า อย่าด้อยค่าด้วยยาเสพติด